กำแพงวัด วัดชื่อวัดจอมศรีครับ ตรงเนี้ยซ้ายมือนะครับ จะเห็นชัดอันเนี้ย คือนี่เลียบถนนไปเลย แล้วฝั่งตรงนู้นเป็นบ้านจัดสรร ตลอดถนนเส้นนี้ คูเมืองก็ยาวไปจนสุด อันนี้ย้อนมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเป็นอันเดียวกันคือที่เชื่อมกัน กับตรงสนามเด็กเล่นเมื่อกี้เนี่ย ครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้ขับย้อน ก็คูเมืองขนาดใหญ่พอสมควรนะครับของบ้านสีฐานเนี่ย ประมาณด้วยสายตาความกว้างน่าจะมากกว่า 50 เมตร อาจจะไม่ถึง100 เมตรหรอกครับแล้วก็ชุมชนก็อยู่อย่างหนาแน่นเลย ขอนแก่นจะมีเมืองโบราณทั้งหมด14 เมืองนะครับตามข้อมูลของกรมศิลปากรแต่ว่าไม่ได้มีคูเมืองทั้งหมด อย่างดงเมืองแอมก็คือ น่าจะเป็นคูเมืองที่ใหญ่ที่สุด ในยุคของ 2,000 ปีน่าจะใหญ่ที่สุดละ